ตรงนี้หน้ากระดานตรงนี้เลยนะครับผมโอเคเปิดมาพิเศษแล้วนะฮะ ผมโอเคครับผมเดี๋ยวผมขอให้เอ่อทั้งสองคนนะครับผมแนะนำตัวเองแล้วก็ทักทายแฟนๆที่มาตรงนี้ด้วยนะครับ
ขอโทษครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
โอเคเป็นไงบ้างครับรู้สึกไงบ้างครับมากับงานเอ่อ MakroPRO งานตลาดนัดโชห่วยตรงนี้นะครับผม
รู้สึก ดีใจที่ได้ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งกับ MakroPRO ในอ่างานนี้ครับผมรู้สึกดีใจด้วยที่ได้มาเจอทุกคนอีกครั้งครับ
เป็นไงตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
โอ้ตื่นเต้นมากจริงตื่นเต้นมาก
เออ
เออ
ผมดูข้างหลังนี่รู้เลยนะมีมองหน้ากันแบบ
<laughs> ไม่ตอนแรกผมก็คิดว่าอันเนี้ยคือหน้าเว้ยแต่จริงๆแต่จริงๆอันนี้คือหน้า
อ๋อโอเค
ใช่
โอเค
ครับผม
ก็คือเรามองผิดตลอด
ได้ครับ
ผมก็แบบอะไรทำไมเขาเรียก
ไม่เป็นไร โอเคครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับผมต้องบอกเลยว่าเออทั้งสองคนนี้นะครับผมก็เป็นเรียกว่าวัยรุ่น เอ่อวัยรุ่น ฮัลโหลครับก็โอเคครับผมก็เอ่อทั้งสองคนก็เป็นคนรุ่นใหม่นะครับ นะครับ นะฮะที่ผมเชื่อว่าทั้งสองคนเนี่ย หน้าผมมีอะไรครับหน้าผมมีอะไรติดหรือเปล่าไม่มีใช่ไหมไม่มีเผื่อแบบมีอะไรติดฟันไงไม่มีนะ ไม่ ไม่มีนะครับโอเคครับ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับผม
ฮัลโหล
ก็เชื่อว่าสองคนนี้นะครับผมเป็นคนรุ่นใหม่ที่เวลาสั่งซื้อสินค้าเนี่ยออนไลน์กันใช่ไหมครับ เราสั่งออนไลน์กันใช่ไหมครับครับ ใช่ไหมครับใช่ครับโอเคครับผมสั่งออนไลน์กันนะครับโอเคทุกคนครับตั้งสตินะฮะตั้งสตินะครับผมหยิบกล้องขึ้นมานะครับเราบอกว่า
ใช่ครับใช่ครับ
MakroPRO เย้ อย่าลืมแฮชแท็กนะครับผมแฮชแท็กมีนปิงภาษาไทยนะแล้วก็ x MakroPRO ภาษาอังกฤษนะครับผมโอเคครับผมก็เชื่อว่าคุณทั้งสองคนเนี่ยไม่น่าพลาดในการใช้แอปตัวนี้นะครับผม MakroPRO Super App ตัวนี้ใช่ไหมครับผมเอางี้ผมมีคำถามง่ายๆผมขอแบบถามหน่อยนะฮะคือถ้าเกิดคุณมีเวลาแบบแค่สามสิบวิ
ใช่
นะแค่สามสิบวินะในในที่พวกคุณสองคนเนี่ยจะต้องเลือกกดสั่งอะไรก็ได้ในแอป MakroPRO Super App ตัวนี้นะครับผมคุณจะสั่งอะไรนะแค่สามสิบวิลองคิดดูอย่างผมเนี่ยถ้าเกิดผมสั่งผมสั่งตัวขนมปังกระเทียมไส้ครีมชีส อ่าเคยเคยกินไหมเคยกินขนมปังกระเทียมไส้ครีมชีสของแมคโครไหมอร่อยมากโอ้โหดูเสียงดิอร่อยจริงอร่อยจริงจะบอกอร่อยมากโอเคคุณเลือกอะไรจะสั่งอะไร
ผมเหรอผมอยากกินขนมแบบกรอบๆอ่ะขนมกรอบๆช็อกโกแลตอะไรพวกเนี้ยใช่
อ่า เออ แล้วของมีนะครับจะสั่งอะไรฮะ
อ่าผมชอบกินแซลมอนในแมคโคร
อ๋อเออแซลมอน
เออ
คือมัน
อร่อย
มัน
เออ
คือมันต้องเป็นถาดแบบสีดำนะถึงจะอร่อย แล้วก็เราจะจะเลือกลายดีๆ
เออ
ที่แบบ juicy juicy หน่อย
อ่า
ใช่เออเออผมลืมผมชอบมากแซลมอน
ไม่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 
ชอบแซลมอนเหรอครับ โอเคครับผมโอเคฮะก็ผมเชื่อว่าคุณทั้งสองคนนะครับผมก็น่าจะรู้จัก MakroPro Point ใช่ไหมครับรู้จักไหมฮะ MakroPro Point
รู้จักครับรู้จักครับ
โอเคครับผมถ้าเกิดให้เลือกเอา MakroPro Point ตัวนี้นะครับผมไปแลกจะแลกรับอะไรและแลกให้ใครครับ
ผมจะเอาไปแลกแซลมอนให้น้องปิงครับ
แฮชแท็กมีนปิง MakroPro มา โอเคเอาเอาเอาปิงปิงอยากได้ใครครับ
เอาผมไปแลกแลกอกไก่ให้พี่มีนแล้วกัน
แลกกันแลกกันโอเคก็เรียกว่าน่ารักกันเนาะไม่รู้จะพูดอะไรน่ารักจริงดูข้างหลังก็จะก็ยืนบิดอยู่คนเดียวไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะฮะโอเคครับผมนี่ก็เป็นคำถามส่วนหนึ่งนะครับผมที่ทาง MakroPro นะครับส่งมาให้เรานะครับแล้วก็เรายังมีคำถามพิเศษนะครับผมของเรานะฮะที่เอ่อเรียกว่าทางแฟนๆเนี่ยส่งมาให้นะครับเป็น message to you นะครับผมก็คือเป็น message สำหรับสองคนนี้นะครับผมโอเคครับผมจะให้คุณทั้งสองคนนะครับจับ message ที่แฟนๆส่งมาให้เนี่ยคนละสองอันขึ้นมานะครับผมแล้วก็มันจะมีผมขอคำถามที่ห้าแล้วกันให้สองคนเนี่ยจับร่วมกันนะก็คือทั้งหมดห้าคำถามคนละสองคนละสองแล้วก็หนึ่งนะครับแต่ผมจะบอกว่าแฟนๆคนไหนนะครับผมที่ได้จับขึ้นมาวันนี้นะครับคือมีชื่อตรงนี้นะครับผมจะได้ตุ๊กตาพร้อมลายเซ็นของมีนปิงนะครับผมนะครับหลังจากจบคำถามเนี่ยขึ้นมารับได้เลยนะกระโดดขึ้นมาได้เลยนะโอเคครับผมได้ไหมได้ไหมได้นะครับโอเคครับมาให้มีนอ่านก่อนแล้วกันนะครับอุ้ย
ถ้าไปเที่ยวด้วยกันสองคนที่ต่างประเทศอยากไปประเทศอะไรเพราะอะไรครับ
อืม
อ่าคุณอันธิการักษา
ชื่อ อันธิกานะครับอันธิกาอุ้ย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 นี่เป็นไงนี่คือผู้โชคดีคนที่หนึ่งของเรานะครับผมนะฮะเดี๋ยวฝากทีม ครับผมโอเคครับผมอ่ะอ่ะถ้าเกิดเลือกไปเที่ยวกันสองคนได้เนี่ยคุณจะไปเที่ยวที่ไหน
สองคน
สองสองสอง
สองคนเคยคุยกับน้องไว้ว่าอยากไปญี่ปุ่นครั้งหนึ่ง
อ่า
เราจะไปเล่นฟูจิคิวให้ครบทุกเครื่อง
เออแล้วเป็นไงได้ได้ไปมาแล้วเป็นไง
เออ
ยังยังไม่หาย
ไม่คือเรา
ยังอยากเล่นอยู่เลย
คือเราได้เล่นไปสองเครื่องไงเพราะเวลามันน้อย
เออ อ่าโอเคเรียกว่าจะไปอีกรอบนึง
จริงๆอะใจคือแบบเล่นได้ทุกเครื่องอะเออ
แต่บ้านผีได้ข่าวว่าบ้านผีสิงคุณไม่กล้าเข้านะ
ไม่ใช่
เฮ้ย
ไม่ใช่คือมันเขาไม่ให้เข้า
ไม่มันหมดรอบแล้วหมดรอบแล้วหมดรอบ
อ๋อโอเคโอเคครับผมอ่ะอีกคำถามหนึ่งมา
อีกคำถามครับวันนี้กินข้าวเย็นกับอะไรดีคุณชนกกมลคุณทวงศ์
โอเคครับผมกินข้าวกับอะไร
กินข้าวกับ อะไรดีนะ
กินข้าวกับปิงแล้วกัน
อ๋อครับผมก็
กินข้าว
เพราะว่าอ่า ไปกินไปกินที่ห้องแล้วกัน แล้วก็สั่งแอป MakroPRO มา
โอ้ย เลิศ คุณนี่โปรมากนะครับผมโอเคครับผม
หนู มันได้อีกวันหนึ่งลูก
ของคุณอ่าน้องปิงนะครับผม
ขอครับ ขอคำบรรยายสั้นๆสามคำแล้วสามคำระหว่างกันและกัน
สามคำระหว่างกันและกัน
สามคำ
ขอแค่สามคำพอสามคำนั้นคือ
สามคำ
ของใครของใครเหรอ
สามคำเหรอ ระหว่างกันและกัน อ่า
ข้ามไหม
ไม่ไม่ไม่ครับ
ปิง อ่านชื่อก่อนอ่านชื่อก่อน
ชื่ออ่านชื่ออ่านชื่อ
ให้เวลาคิดแป๊บนึง
อ่าชื่อวลิสคุณวลิศลาครับ
คุณวริศลานะครับผม
นี่นี่นี่อยู่
คุณวลิศลาเบอร์ศูนย์เก้าโอ๊ย
อ่า เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แจกเบอร์เฉยเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเชิญด้านข้างเวทีเลยนะฮะโอเคครับผมสามคำให้กันละกัน
ว่า น่ารักมากเหรออ๋อนั้นรู้อยู่แล้ว ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอ่ะก็ ครับ ก็ รักมากนะเออ
น่ารักธรรมดาไปบอกรักเลยละกัน เออแฮชแท็กมีนปิง x MakroPRO นะครับผมโอเคครับผมอีกคำถามหนึ่งไหม อันนี้เป็นแล้วสองคำถามปะ
เอ้ย พี่พี่เขาเพิ่งบอกเขาว่าสาม
อ๋อสาม
อ๋อสามก็อีกอันหนึ่งจับคู่มา
ใช่
แล้วก็อันหนึ่งจับคู่ใช่ไหมครับ
ไม่ครับครับ
ก็โคละ
ใช่
อันไหน
นี่นี่นี่
อันนี้ไง
ใช่ใช่ใช่
โอเคได้ครับขอโทษนะครับเออ เออนี่คุณสุมาลัยนะครับถามว่า
สุมาไรครับ
สุมาลัย
ใช่ไหมครับใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่สุมาไร
สุมาลัย
ฉลอง
สมพจมาน
เจอเจอตัวแล้วเจอแล้ว เจอตัวแล้ว
เชิญเลยนะฮะ
เมื่อกี้เห็นหยิบเบอร์มาแล้ว
เขาถามว่าแฟนคลับมีอิทธิพลต่อใจขนาดไหน
ถามว่าอะไรนะ
โอ้ ครับคุณมีนตอบเลย
ก็ ทุกครั้งที่มาเจอเรารู้สึกว่า เราหายเหนื่อยมากๆแบบเป็นฮีลใจของเราทุกครั้งที่เจอกันครับผม
ก็ รัก
รักนะฮะ
รัก รัก
รักใคร
รักแฟนคลับ รักแฟนคลับ
รักคนข้างๆไหม
จะบอกว่าเป็นเป็นคำตอบที่น่ารักและอบอุ่นมากเลยนะ
แม่ก็ถามว่าอะไรวะ
อืมโอเคครับผมผมขออีกสักคำถามได้ไหมให้พวกคุณจับด้วยกัน
อ๋อ
นะ ขออีกสักถามคำถามหนึ่ง
ป้ายแล้วล่ะ
จับพร้อมกันเลยจับ
ต้องแม่นะลูก
ให้ให้จับบัตรไม่จับมือ
ขอสามคำให้ MakroPRO งับ
อันนี้มาจากคุณ
วิลาวัน
วิลาวัน
เอ้ย
นะครับ
เจอแล้วครับผมเจอแล้วครับนั่งตกกับเพื่อนอยู่ตะกี้นะฮะ กูได้กูได้มึง โอเคครับผม
สามคำ
สามคำให้กับ MakroPRO นะฮะ
สะดวกมาก
อ่าเอาของปิงของปิงขอสามคำ
สะดวกมาก ยอดเยี่ยมเลย
ยอดเยี่ยมเลยโอเคได้ครับผมก็โอ้เป็นห้าคำถามนะครับผมแล้วตรงนี้นะครับจะได้จะได้ตุ๊กตานะครับผมแล้วก็พร้อมลายเซ็นนะครับผมนี่ตุ๊กตามาให้แล้วนะครับผมเป็นของ MakroPRO เลยนะครับผมอ่านะครับผมใส่หูฟังนะใส่หูฟังเปิดเพลงเลยแล้วก็ให้ผู้โชคดีเนี่ยใบ้คำให้ศิลปินเนี่ยถ่ายแล้วทีมไหนถ่ายได้เยอะกว่ากันเนี่ยถ่ายรูปโพลารอยด์ไปเลยนะถ่ายรูปโพลารอยด์ไปเลยแบบว่าแฟนคลับมายืนถ่ายประกบสองคนเลยนะสองต่อหนึ่งไปเลยนะครับผมอ่ะพร้อมไหมพร้อมไหมเดี๋ยวผมให้จับเลยดีกว่านะครับผมขอคนละสามนะฮะขอคนละสามนะครับมาครบยังครบหรือยังครับทั้งหมดหกท่านนะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวยังไงผมให้ทั้งสองคนอ่านชื่อผู้โชคดีขึ้นมาเลยแล้วกันนะครับ
ครับ อ่าท่านแรกนะครับผมคุณนพวรรณกาญจนารัตน์
อ่ามาเชิญขึ้นมาเลยครับผม
ครับท่านต่อไปนะครับ อ่าการกาญจนสิริสีแก้วน้ำใส
อ่าได้ท่านที่สองมาแล้วครับผม
การสิริ การ
ถ้าเกิดอ่านชื่อผิดขออนุญาตนะฮะขออภัยนะ
ขออภัยด้วยนะฮะ คนต่อไปนะครับสุนีมาศ บ่อไทย
อ่าโอเค มาของฝั่งพี่ปิงนะครับผมสามท่านนะฮะ
ของผมของผมมีคุณวรินยะวรินยภาวรินยุภาครับ
อยู่ไหมครับเนี่ยตรงนี้นะครับผมโอเค
แล้วก็มีคุณ ลิซ่าครับ
ลิซ่าครับ
ใช่คุณลิซ่า
คุณลิซ่าครับ
แล้วก็แล้วก็มีคุณอุบลครับ
คุณอุบลนะครับผม อ่าโอเค ไม่ต้องเสียใจนะครับผมจะบอกว่ากิจกรรมมีให้ขึ้นมาอีกเยอะมากนะครับผมนะสำหรับคนที่อ่านชื่อไปสามคนแรกนะครับผมอยู่ทีมมีนนะครับผมแล้วก็สามคนหลังนะครับอยู่ทีมปิงนะครับผม อ่าทีมทีมที่ชนะนะครับผมใครที่ได้แบบว่าเอ่อการใบ้เนี่ยใบ้แบบอันดับหนึ่งของประเทศเนี่ยนะฮะเราจะได้ถ่ายรูปโพลารอยด์นะครับผมกับสองหนุ่มคนนี้นะครับผมผมขอเชิญทีมแรกขึ้นมาเลยดีกว่าครับทีมของมีนนะครับผม ครับผม เดี๋ยวเราให้สามคนนะฮะใบ้นะครับผมแล้วให้มีนใส่หูฟังไว้นะ
ได้ครับ
ครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราให้มีนใส่หูฟังไว้เดี๋ยวผมโทรศัพท์ให้เนี่ยเดี๋ยวเราช่วยกันใบ้เอาไหมเดี๋ยวผมช่วยด้วยอ่ะเดี๋ยวผมช่วยด้วยนะช่วยกันใบ้นะครับผมแล้วก็อันนี้ได้ยินปะ ฮะ อ๋อเปล่าไม่มีอะไรครับ ปิงน่ารักปะ ปิงน่ารักปะ เออ โอเคครับผมอ่ะเกมไฟอย่าบอกอ๋อเขามีตรงนั้นให้โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราช่วยกันใบ้นะโอเคไหมมาเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมเรามีเวลาจับสองนาทีนะครับผมใครที่ได้มากกว่ากันนะฮะนะทีมนั้นชนะได้ถ่ายรูปโพลารอยด์โอเคไป โอเคไปนะครับผมเริ่มครับผม ถูกต้องครับหนึ่ง คำที่สองมาแล้วคำที่สองถูกต้องครับไปสองคะแนนครับมาคำที่สามครับ
พริก มะนาว
สามคะแนนไปครับมาคำที่สี่ ที่ห้าฮะ
เก้าอี้
เก้าอี้โอเคครับผมไปคำต่อไปครับ
ปลา ปลาสด ปลาหมึก ปลาปิ้ง
โอเคครับผมมาคำต่อมา
บอล ส้ม สองพยางค์
จะบอกว่าหน้ามีนเครียดมากตอนนี้ แอปเปิ้ล เออโอเคมาคำต่อมานะครับผม หาทั่วงานแล้วตอนนี้ อะตอบ ตอบไฟมานี่ฮาเลยนะ
หลอดไฟ อะไรอ่ะ ป้าย
สามสิบวิสุดท้ายนะครับ
ตลาดตลาดนัด
เลย
โชห่วย
เออโอเคครับผมคำต่อมาครับ
ปลาปลาอีกแล้วเหรอ ปลาหมึก
โอเคครับผม เหลืออีกสิบวินะครับผมคำนี้ยังไม่ได้ฮะ
โทรศัพท์ มือถือ โทรศัพท์ ส่งของ รถ
โอเคครับหมดเวลาครับผมอ่าแต่แต่จะบอกว่าเก่งมากครับเมื่อกี้คือ delivery
เดลิเวอรี่
ใช่ โอเค อ๋อโอเคโอเคได้ครับผม อ่าไหนได้กี่คะแนนครับเมื่อกี้ แปดคะแนน
ชอบเลขแปดพอดี
อืมแปดคะแนน ถือว่าถือว่าแน่นมากๆแล้วนะฮะผมมาเดี๋ยวต่อมาเป็นทีมปิงนะครับผมเดี๋ยวเชิญผู้โชคดีนะครับผมขออนุญาตรอข้างเวทีสักแป๊บหนึ่งนะครับ มา มาทีมที่สองนะครับขึ้นมาเลยนะครับ โอเค พี่มินน่ารักไหมครับ เอาได้ยินเฉยเลย
เพราะว่าพี่เขายังไม่เปิดเพลง
ได้ยินเฉยเลยเดี๋ยวน้องหันเฉียงเฉียงมาทางนี้นิดนึงเออเฉียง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 หน่อยโอเค อ่า โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มเกมที่สองกันเลยนะครับผมเป็นเกมใบ้คำนะครับมองเห็นไหมครับเดินตรงนี้ไหมตรงนี้ไหมเดี๋ยวมาตรงนี้นิดนึง โอเคโอเค มา โอเคครับเรามาเริ่มเกมที่สองเลยนะครับผมสามสองหนึ่งเริ่มครับผม
ร้อน
เออหมุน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 
พัดลมพัดลม
เออถูกแล้วหนึ่งไปสองครับ ใส่ผ้า เนี่ยโยนเสื้อลงไปเลย
โยน
เอ้ยเกือบแล้วได้คำ
ตะกร้า
เออถูกไปสองครับผมมา
บ้านบ้าน
บ้านเลยมา
มอง
มองอะไรมองอะไร
ทะลุ
มีนี่ด้วยต้องใช้นี้ด้วย
ไฟแช็ก
อุ้ยไปแท็กครับ
ทีวีทีวี
โอ้โอเคมาคำตอบมา
กินข้าว
ใช้อะไร
กินกิน
ใช้อะไรใช้อะไร อันเนี้ยคืออะไร
ตัก
ใช้อะไรตัก ใช้อะไรตัก
หยิบ ซด ตะเกียบ บะหมี่
เออข้ามโอเคครับคำตอบมา Happy birthday
เป่า เป่าเค้ก
เออ
แปรงฟัน
คำต่อมาแต่เป็นเหลวเหลว สามสิบวิสุดท้ายนะครับผม
ครับ
โอเคข้ามครับข้ามครับ
หูฟัง
หูฟังครับไป โอ้ หู ไม่ใช่หูไม่ใช่หูหมายถึงยาก
อ๋อ โชห่วย MakroPRO
เออ
ไอเอาเอาเอา
มีอีกมีอีกมีอีก มามาสิบวิสุดท้าย ไป ไป
ป้อนตัก
มาอีกแล้ว
ซด
ใช้อะไรป้อน
ช้อน
ไอ้ โอ้ย โอเคหมดเวลาครับผมโอ้โห หุย
อะไรนะ อ๋อ
โอ้โห บอกเลยว่า สูสีมากๆนะครับ สูสีมากๆ โอเคนะครับผมตอนนี้เราได้ทีมผู้ชนะมาแล้วนะฮะเราได้ทีมผู้ชนะมาแล้วนะครับผมบอกเลยว่าคะแนนสูสีมากเพราะว่าคะแนนแปดต่อเจ็ดคะแนนนะครับผมทีมพี่มีนได้แปดคะแนน ทีมปิงได้เจ็ดคะแนนครับผมเพราะฉะนั้นทีมพี่มีนชนะครับผม อ่า ก็ขอเอ่อขอเชิญผู้โชคดีทั้งสามท่านนะครับที่อยู่ทีมพี่มีนนะครับผมขึ้นมาถ่ายโพลารอยด์ทีละคนนะครับผมส่วน ผู้โชคดีที่ที่เล่นเกมของเราให้พวกคุณวาดพอพวกคุณวาดเนี่ยผมจะให้ประมาณสักสามวิห้าวิในการวาดสิ่งสิ่งนั้นนะครับผมออกมาแล้วก็ให้
ห้าวิ
สามวิก็พออ่ะ
วาดสามวิโอ้โห
เออ
ผมวาดห้าทียังไม่รู้เรื่องเลย
ห้านาทีมันจะไม่ได้สักรูปนะสิครับนะครับผมเราจะให้สามวิพอวาดด้วยความเร็วสูงแล้วก็ให้ผู้โชคดีเนี่ยทายถ้าเกิดทายไม่ถูกผมให้เติมเส้นหนึ่งอ่ะ
อ่าได้
โอเคนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเราให้จับผู้โชคดีกันเลยนะครับผมก็เอ่อทีมทีมละสองนะครับผมทีมละสองนะฮะก็คือมีนมีนมีสองคนนะครับแล้วก็ปิงสองคนนะครับผมโอเค จะบอกว่าอันนี้เนี่ยใครทายถูกเยอะที่สุดนะครับผมภายในสองนาทีนะและเร็วที่สุดนะครับผมก็จะได้รูปถ่ายรูปโพลารอยด์เหมือนกันนะครับผมแบบสองต่อหนึ่งแบบตะกี้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมอ่ะตะกี้ตะกี้มีนเล่นไปก่อนแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมคราวนี้ผมให้ปิงเล่นก่อนบ้างนะ
ครับมีคุณปรียาภาครับแล้วก็
คุณ คุณปริยาภาครับผมเชิญครับผม
แล้วก็มีคุณพิมลพันธ์ครับ
คุณพิมลพันธ์นะครับผมอามาแพ็คคู่เลยมานะบอกเลยว่า MakroPRO ตรงนี้ครับเขาจัดให้แบบโปรโปรเลยนะครับผมอ่าสองคนเตรียมพร้อมนะทีมปิงครับทีมมีนครับผม
อยู่ข้าง
ครับทีมผมนะครับคนแรกวันวิสาชัยนนท์
ทีมปิงมากเลยโอเคครับผมเริ่มเลยนะครับผมสาม สอง หนึ่งไปเริ่มมาหนึ่ง สอง สามไปเอางี้ให้ให้ให้โชว์ฝั่งนี้ด้วยดีกว่าให้ทั้งทีมให้ทั้งเวทีตอบเลย
ใกล้เคียงนะใกล้เคียงนะใกล้เคียงนะ
ใกล้เคียงใกล้เคียง ชีสถูกต้องอุ้ยไม่น่าเชื่อมาเรามาคำที่สองกันเลยดีกว่าครับผมคำที่สองของเรานะฮะมาด้วยความเร็วสูงนะครับมาเริ่มเลยครับผมหนึ่งสอง
ทำไมไม่แม็กหัวเราะ
ไม่ก๋วยเตี๋ยวใกล้เคียงมากอุ้ยสปาเกตเต้ถูกครับโอ้โหตอนแรกผมจะตอบเกี๊ยวซ่าแล้วนะฮะครับผมมาเรามาคำที่สามกันเลยครับผมมาคำที่สามไปเลยเราแข่งกับเวลานะครับเรามีเวลาทั้งหมดสองนาทีนะครับไปเลยครับวาดเลยฮะโอเคมากลับอีกด้านหนึ่ง
เหมือนเหมือนภาพเมื่อกี้เลยอะ
ดูเลยครับ
คล้ายๆเลย
สามสองหนึ่งตอบผักมาแล้วอะไรอะไร
มีคนส่งซิก
ตอนนี้คุณอะไรตอบว่าให้ให้ทาง
มันคืออะไรอ่ะผลไม้เหรอ
ตอบว่าอะไรครับ
หอย
แอลมอนหรือเปล่าแตงกวาครับถูกครับผม
โอ้ เก่ง เก่งมาก
หมายถึงคนตอบนะ
ใช่
บ้านลงบ้านที่เลย
ใคร
บ้านลงบ้านที่เลย
ใครตอบถูกไม่ยอม
อะไรอีกแล้วล่ะเนี่ย
ฮะเครื่องซักผ้าไปแล้วหนึ่งครับสองหนึ่งว่า
เช็ค
ไม่ใช่ อย่างนี้เขาไปเครื่องซักผ้าเลยนะครับผมโอเคครับผมก็ได้ไปทั้งหมดสามคะแน
เฮ้ยเฮ้ยเก่งอ่ะ เก่งอ่ะ
น ถือว่าใช้ได้นะ ผมผมคาดหวังกับคุณไว้มากเลยนะคุณโอเคครับผมแล้วก็โอ้ผ่านไปสามท่านเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราให้เซ็นเลยไหมครับ โอเคเซ็นเลย โอเคครับผม โอเคครับ ตอนนี้เรียกได้ว่าเอ่อฟินมากๆนะครับกับกิจกรรมนี้นะฮะเนื่องจากว่า เหล่าแฟนๆก็ได้ใกล้ชิดนะฮะทั้งสองคนนะครับผมโอเคครับผมลำดับต่อไปนะครับผมขอเรียนเชิญผู้บริหารทางแมคโครนะครับผมขึ้นมาถ่ายภาพและมอบดอกไม้บนเวทีนะครับผมกับศิลปินด้วยนะครับผมขอเรียนเชิญคุณวรวรรณศิระภูสิทธิ์นะครับผม นะฮะรองผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดนะครับบริษัทสยามแมคโครจำกัดสำนักงานใหญ่นะครับผม อ่าต้องขอบคุณ ด้วยนะครับผมที่จัดงานวันดีๆวันนี้ขึ้นมานะครับผมอ่าได้แบบโปรใกล้ชิดกันมากๆเลยนะฮะผมจะบอกว่าแค่แค่โหลดแอปมาก็คุ้มแล้วนะครับผม โอเค แล้วก็มีมอบของที่ระลึกให้ด้วยนะครับผม อ่า โอเคโอเคได้ก็มีมอบของที่ระลึกด้วยนะครับ โอเคครับผมและตอนนี้นะครับผมก่อนที่เอ่อจะจากกันนะฮะใกล้ใกล้ถึงเวลาแล้วแต่ว่าเรามีเซอร์ไพรส์พิเศษมาอีกหนึ่งอย่างนะครับผมก็คือ ทางมีนปิงนะครับผมมีเพลงพิเศษมามอบให้กับแฟนๆนะครับทางแมคโคร ถ้าพร้อมแล้วพร้อมไม่พร้อม ถ้าพร้อมแล้ว ถ้าพร้อมแล้ว อ๋อผมผมผมเพลงผมเพลงผม โอเคโอเคเซอร์ไพรส์จริงเซอร์ไพรส์จริงนะครับผมก็ขอยกเวทีนี้นี้ให้กับมีนปิง ครับผม อ่า ขอเสียงปรบมือให้กับมีนปิงด้วยครับ โอ้จะบอกว่าน่ารักมากๆเลยนะครับผมโอเคครับผมก็ ตอนนี้นะครับผมผมอยากให้ศิลปินได้เก็บภาพที่ระลึกกับพวกเราทุกๆคนได้ไหมครับผมให้ศิลปินได้เซลฟี่ได้ไหมแต่ว่าถ่ายภาพร่วมกันทุกคนไหมฮะโอเคนะครับผมเดี๋ยวผมขอเชิญทีมงานช่วยถ่ายภาพให้กับมีนปิงหน่อยได้ไหมครับมา นี่เลยไหม อ่าโอเค